รักป่าสักหก สามเก้าหนึ่งศูนย์ สามศูนย์สามสองหนึ่ง ตรงนี้เป็นชายแม่น้ำซึ่งเป็นลักษณะโค้ง โค้งมาจากตรงนู้นโค้งมาเรื่อยๆแล้วก็เรือก็วิ่งผ่านเราไป แล้วโค้งไปเรื่อยๆ เรียนเชิญทุกท่านร่วมทำบุญวัดร้อยไร่ ตำบลท่าช้าง อำเภอ นครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิ่งที่เห็นด้านหน้าที่ถ่ายขณะนี้เป็น โบสถ์ขนาดใหญ่ ที่สร้างเพื่อกันแดดฝน ภายในมีสมเด็จโต องค์ใหญ่ มาก ที่จะห่อหุ้มด้วยทองเหลือง